เฮ้ย มา Come on.
กินไปกิน
Come on. Come on. กินหยัง สิกินหยัง
ไม่ได้กินนะพี่
อร่อยมากเลยเนาะ
กินหยัง
โอ้ย
กินบ่เนี่ย
วันนี้ซื้อหนึ่งแพ็คนะคะ
กินบ่
ต้องบอกเลยว่าเราแถมแม็กให้ด้วยหนึ่งอัน
กินบ่ เอ้า
กับโปรโมชั่นของเรานะคะ หนึ่งแพ็ค
เดี๋ยว
ให้หนึ่งอันนะคะ
สวัสดีก่อน
และนอกจากนี้นะคะเราแถมให้ดื่มฟรีด้วย
ทุกครับก่อน ทุกครับก่อน
หนึ่งขวดนะคะ สำหรับท่านไหนที่บอกว่าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ เรียนเชิญก่อนได้เลยนะคะ
เสือกบ่กินมันฮ้อน กินบ่ ห้วย บักหมาเอ้ย เอาอันเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยว เอา ขอก่อน ขอมือก่อน
โอเคอยู่
ขอมือก่อน ขอมือก่อน ขอมือ ขอบใจเพื่อน